อ่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับช่องพลอยอันดาวัน
ว้า ย
วันนี้พี่พลอยมาแต่หลบกล้อง
ช่องดีเจหมัน <laughs> ชื่อช่อง <laughs> ชื่อช่องป๊าป๊าช่องดีเจหมัน
เอามาเอามา
วันนี้เราจะมารีวิวกิน
ชีสชีสวัวแดงนะคะ
ชีสวัวแดง
ก็คือดังมาก อยากกินมาก อ่ะ เราไม่รอช้ามาแกะกันเลย พี่พลอยถือกล้องหน่อย พี่พลอยถือกล้องให้ป๊าป๊า
ชีสวัวแดงมันแกะยังไง มันเป็นยังไง แต่ราคาร้อยหกสิบห้าบาท
เลยก็คือน้องราคาแอบแรงน้องราคาแอบแรงอยู่นะ
เออแพงมากเลย
น่าจะอร่อยนะทุกคน
เดี๋ยวดูก่อน ว่ามันผลิต จากอะไร ผลิตจากนม มีแคลเซียม ซิงค์ วิตามินดี วิตามิน บี สิบสอง อ่า
มาทุกคนป๊าป๊าแกะพี่พลอยถือกล้อง
เดี๋ยวเราดูกันเนี่ย The Laughing Cow Cheese อ่า Pro Processed Cheese
โอ้ โห ป๊าป๊า อย่ามัวแต่ลีลา
ขนาด ร้อยยี่สิบ กรัมนะ จะมี นมพองมันเนย เนย แล้วก็ชีส อ่า
มาทุกคน
ผลิตจากประเทศอะไร เดี๋ยวดูก่อน มันต้องดูก่อนดีของประเทศอะไรนะ อ่า ของนำเข้าไหม ผลิตจากประเทศอะไรนะ
ไม่รู้
หาดูก่อนนะครับ ทุกคนครับ
ใครเห็นแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะ
อ๋อผลิตโดยประเทศ บริษัทเบลประเทศเวียดนาม
ฮะ
อ้าว ผลิตจากเวียดนามทำไมมันขายแพงจัง
เวียดนามขายโคตรแพงเลยทุกคน
อืม นี่ไงประเทศ
ไม่รอชงและไม่รอช้า มาแกะกัน
ผลิตจากประเทศเวียดนามนะ
อ่ะแกะเป็นไหมเอาไปแกะเป็นไหม
อ่ะอันดาแกะดูดิ
วัวโดนเจาะหน้าค่ะ
ไอ้
<laughs> แกะยังไงอ่ะ
วัวอะไรวัวใส่ วัวทำไมใส่ตุ้มหู
แกะยังไงอ่ะพี่พลอย
ป๊าไม่ต้องให้นะเดี๋ยวแกะ เดี๋ยวนะ หาที่แกะแบบ
อ่ะแกะแกะให้หน่อยอ่ะ
ให้พี่พลอยแกะให้
มันอยู่ตรงไหนอะจำได้ว่าตรงชิ้น
อ้าวเรายังไม่รู้จักขี้แกะนะครับ ตอนนี้ครับทุกคนครับ
ตรงนี้ปะ
ตรงนี้ไหม
ทุกคนช่วยบอกที่แกะนะครับ
ทุกคนหนูก็คือกินค
ไม่ใช่
<laughs>
รั้งแรกของหนูจริงๆอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่กินครั้งแรกก็ไม่รู้นะว่าแกะตรงไหน
ไม่ใช่เหรอ
เออแก
อ่ะแกะออกดูสิ
อุ้ย
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาวันนี้เราชิมกันคนละอันนะครับ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา
มันเป็นชีสวัวแดงนะอันนี้
ตอน ตอนแรกว่าจะกินคนละอันนะทุกคน
ชีสวัวแดงโปรตีนสูงแคลเซียมสูง
แต่ว่า
แต่ว่า ราคาก็สูง
ราคาสูง
ราคาสูงกว่า
ราคาสูงกว่า
อ๋อ
เราอยากจะลองชิมดูว่ามัน
ให้ป้าแกะให้ดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวป้าแกะให้ มันน่าจะแกะอย่างนี้นะน่านเห็นไหมเปิดออกปึ๊บเลยเนี่ย
ใช่ อุ้ยทุกคน
โอ้มันเป็นเหมือนพิษ อ่าเป็นแปดชิ้น
อันใหญ่มากทุกคน
กี่ชิ้น ร้อยหกสิบห้าบาทได้กี่ชิ้นนับดูดิ
แปดชิ้นจ้ะ
เอ๊ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดจ้ะทุกคน
อ่าแปดชิ้น อ่า เอาไปกินคนละชิ้นดูสิ
อ่ะฉันขอกินชิ้นนี้นะ
ค่อยๆหยิบนะ
อ๋อ แต่มันก็ชิ้นใหญ่อยู่นะเออชิ้นใหญ่อยู่
ใช่ชิ้นใหญ่นะคุ้มอยู่นะ ทุกคนให้ป้าลอง
อ่าลองกินดูครับ
แกะมันจะอยู่ไหน
ชิมด้วยนะทุกคน แกะตรงไหนอะ ตรง
อ่าดึงตรงนั้น
ดึงตรงนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยวให้อันดารีวิวดูกินดูว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง
ทุกคน น่าจะอร่อย โอ้โห ทุกคนชีสน่าจะไม่ละลายแต่ว่า
ละลายอยู่
ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่รอด
โอ้แต่มันชิ้นใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่ชิ้นใหญ่นะทุกคนก็ถือว่าคุ้ม
เออถึงว่ามันจะแพงอยู่มันก็ชิ้นใหญ่นะ
ถึงว่ามันจะแพงแต่ชิ้นใหญ่เบิ่มเบิ่มเลยจ้ะแม่ ชิ้นใหญ่มาก
อ่าลองชิมดูสิ
พลอย
รสชาติเป็นยังไงเอ่ย
เออก็คือนางละลายค่ะทุกคนละลายใส่มือฉัน
โอ้เป็นชีสล้วนๆเลยนะ
ใช่ทุกคนก็คือ
อ่า
น่าจะอร่อยอะอะ
โอ้ยนั่นหล่นละหยิบขึ้นมารีบหยิบเร็ว
ทุกคนกินได้ไหมเนี่ย
โอ้ยไปทำหล่นยังไงกินได้อยู่อ่ะกินเลยไม่เป็นไรโอ้นิดเดียว
ได้เหรอ อร่อยนะ
มันเป็นรสชาติยังไงอ่ะเดี๋ยวป๊าลองชิมดูสิ
มันเป็นรสชาติเหมือนนมจืด
รสชาติเหมือนนมอะทั่วไปแล้วรสชาติเหมือนเนยอ่ะ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับลองชิมดูก่อนนะชีสบัวแดงเด็กๆของเด็กๆพาซื้อ
อร่อย
<laughs> กำลังดังใช่ไหมมันกำลังดังใช่ไหม
พี่พลอย พี่พลอยเป็นคนแนะนำค่ะทุกคน
เนื้อไม่ดัง
พี่พลอยเป็นคนแนะนำหนูไม่ได้
ดังตั้งนานแล้ว
ฮะ
แนะนำนะ
อ๋อมันดังตั้งนานแล้ว
ดังตั้งนานแต่ว่าเราเพิ่งมาซื้อไง
แต่มันเป็นของประเทศเวียดนามนะอันนี้นะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนี่ชีสบัวแดงนะครับชีสบัวแดงชิมดูก่อนมันก็เป็นชีส
ก็คือว่ามันแพง ชีสก็คือชีส
รสชาติเหมือนมันเหมือนมอสซาเรลล่าชีส
มัสซาลาล่าชีส
คล้ายๆ ที่เขาเอาใส่พิซซ่า
ค่ะ
มันเหมือนกัน
แต่เหมือนเขาผสมนมลงไปด้วยอ่ะ
อืมนั่นแหละออกเค็มๆเปรี้ยวๆนะรสชาติเค็มๆเปรี้ยวๆนิดนึง
แต่ถ้ากินกับอะไรที่กินได้เข้ากับชีสก็คือโอเคเลย
น่าเอาไปทำชีสบอร์ดอะ
ทำชีสบอลไม่อร่อยหรอกอันเนี้ย
ชีสบอร์ดป๊าป๊าไม่ใช่ชีสบอลชีสบอร์ดชีสบอร์ดที่มันกินกับแครกเกอร์แล้วก็ผลไม้อะ
นะ ชีสบอร์ดยังไง อ๋อแล้วฝามันอยู่ไหนฝามันอยู่นี่เราก็เอามาปิด
กับอันดาค่ะ
อันนี้เราชิมคนละชิ้นก่อนแต่ว่าก็โอเคอยู่
แอบเลี่ยนอยู่นะ
แต่ว่าราคาก็จะสูงไปหน่อย
ไม่เลี่ยนนะ
อันนี้ให้สี่ดาว
อืมอร่อยไหม
อร่อยไปทุกคนอันนี้ก็คือจบ
นี่ครับทุกคนชีสบัวแดง
ใครอยากซื้อไปลองซื้อดูนะทุกคนก็คือราคาแรงอยู่นะแต่ว่าก็อร่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายจบการรีวิวนะครับ
การรีวิวค่ะวันนี้พี่พลอยไม่ได้ออกกล้อง